บ่มีปัญหาเฮ็ดจั่งใดเอานี่ดูแลอย่างใกล้ชิด <laughs>
ดูแลน้อง
เป็นจั่งใด
กุ้งเอองัดเข้าปาก
เป็นจั่งใด
มันสมเด้อ กิมจิ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่ อืมใส่ลงไปเลย อ่ะลูกหลานคือมาสั่งชุดผักให้แม่นี่
เดี๋ยวสั่งเพิ่ม
อืมสั่งชุดผักให้แม่เลย
กุ้งอันนี้แซ่บด้วยนี่มีโบมันกรอบ
อืมเขาอันนี้ให้แล้วเนาะแกะให้แล้วเรียบร้อย
อันนี้แนวกิน
ข้างในมันถือว่า อืมสมหลาย
ฮะ
มันสม
อันใดสมกุ้งบ่
นี่เดี๋ยวกิมจิ กิมจิ
กินกับเนื้อย่างจั่งแซ่บป้า
เฮ้ยสั่งแม่ สั่งให้แม่เนี่ยสั่งชุดผักให้แม่
โทษนะคะสั่งชุดผักห่อ เก้าสิบ
มากินข้าวหลวงจังบ่ท้องเสียกินข้าวสวย
บ่
เอากินซะก่อน
เออเดี๋ยวกินดอก
อันใดมันสุกเอาวางไว้จังเลย
โอ้ยสุกแล้วล่ะ
นะ อ่ะมันสุกแล้วกินได้เลย
อันนี้คือซุป
อันนี้คืออย่างลูก
น้ำจิ้มไง
โอ้โหตาย อันนี้ข้าวผัด อันนี้ข้าวโพดกิมจิ แล้วซิมข้าวโพดกัน ชิมก่อน
เปล่าก่อนเลยเปล่าก่อน
มันมาให้แล้ว
เอามาน้ำยัง
อืม
กินเลยเอามานี่เก็บไว้ให้ก่อนนะ
เอาป้าจะกินน้ำยังเขาจะน่ะ
น้ำเปล่า
นี่น้ำสิตัก
โอ้ย บ่มีปัญหาแค่จังไดเอานี่ดูแลอยังใกล้ชิด
ดูแลเนาะ พอ ดูแลบ่ได้
เป็นจังได
เอาหยังอีก
พ่อไป
พอแล้ว
นี่เด้ อ่ะ นี่นี่น้ำจิ้มมัน
เอาเอาหยิบเอา
ของคือบ่กินหั่น
เอาให้ สองมือจุ่มเอา จุ่มเอองัดเข้าปาก
เป็นจังได
ได้